สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมต้าเรซซิ่งนะครับวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนเฟืองให้เจ้าจิ้งหรีดผมนะ EP เนี้ยน่าจะเป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับในซีรีส์ของการอัพสเต็ปลูก 60 นะครับซึ่งตอนนี้ผมใส่เป็นเฟือง 15 ฟันเดี่ยวอยู่ต่อเนื่องจากข้าวเป็นกับฝานะครับเฟือง 15 เนี่ยมันไม่พออยู่แล้วนะครับผมรู้อยู่แล้วว่ามันไม่พอแต่ผมอยากลองดูเพราะว่าผมด้วยความที่ว่าผมหนัก100นิดๆนะครับ100เมื่อคืนชั่ง102แต่ไม่รู้ตอนนี้เท่าไหร่ละนะครับอยากลองดูว่าเอ้ยเผื่อผมขับได้เผื่อรถไม่ตัดทำไมได้แม่งตัดตั้งแต่เอาไงจมไมล์ไปแป๊บเดียวอะแม่งตัดแล้วนะครับ GPS อยู่ 138 นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู นะครับ อยู่ 138 เฟือง 15 นะ วันนี้ผมก็เลยจะมาอัพเป็นเฟืองคู่นะครับ คลิปนี้ EP 4 ผมก็จะอัพเป็นเฟืองคู่นะครับ นี่พี่ออฟพี่เอสโซลีนะครับพอแนะนำมาว่า เอ้ยเนี่ยแนะนำเบอร์นี้นะครับ 15 cc นะครับ ถามว่าทำไมใช้แค่นี้นะ จริงๆอ่ะบิ๊กแม่งบอกว่าอุ้ยเนี่ย 16 17 ไปเลยบิ๊กแม่งรอ 18 นะครับ แต่บิ๊กมันตัวเบาไง ผมตัวหนักนะครับ มันไล่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เฟืองเนี่ยคล้ายๆเม็ดนะครับ ไล่ตามน้ำหนัก ไล่ตามอาการรถ ถามว่าไล่ 16 17 ได้ไหมได้ แต่วิ่งได้เปล่า ไม่รู้นะครับ วิ่งดีไหมไม่รู้นะครับ ก็เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรอ่ะที่ผมชอบพูดกับลูกค้าประจำนะลูกค้าบางคนสั่งชามไม่เอาเม็ด ถามว่าได้ไหมได้ ลูกค้าบอกเอาไปไล่เองครับพี่ แล้วผมถามหน่อย ถ้าผมไม่บอกคุณคุณจะรู้ไหม เพราะว่าคุณไม่ได้เป็นคนผลิตชามเอง คุณไม่รู้หลักการนะครับว่าชามแต่ละองศาเนี่ยมันใช้เม็ดแบบไหนเรียงแบบไหนนะครับ ก็เหมือนอย่างนั้นแหละ เหมือนมั่วมั่วซั่วๆไปอะมันวิ่งไม่ได้หรอกนะครับ ต่อให้วิ่งได้ก็วิ่งไม่ดีนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาอัพเฟืองนะครับ ซึ่งผมจะใช้เป็นเบอร์นี้นะครับ 15 cc นะ นี่เป็นคู่แบบนี้เลย เอางี้เลยดีกว่า ต้นคลิปจัดโปรเลยนะครับ ปกติเฟืองเนี่ยเขาขายกัน 2,300 ถึง 2,500 นะครับ ส่งฟรี แต่ผมคลิปนี้ผมจะขายเลย 2,000 บาทส่งฟรีนะครับ เฟืองคู่นะ นี่ ประมาณนี้เลย ก็ในชุดจะได้แบบนี้นะครับ จะเป็นเฟืองตัวนี้นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าเฟืองสะพานหรือเฟืองอะไรเนาะ แล้วก็จะเป็นเฟืองตัวเล็กนะครับ มันต้องใช้คู่กันนะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนกันนะ ก็ 2,000 บาทส่งฟรีนะครับ ราคาโปร ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จแล้ว เดี๋ยวไป test ให้ดูว่าวิ่งเป็นไงเดี๋ยวขอเวลาเปลี่ยนแป๊บนึง แต่จะไม่ถ่ายให้ดูนะ แต่ตัวเนี้ยรู้สึกจะต้องอัดนะครับ ใช้แท่นอัดอัดออกนะ เพราะถ้าตอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แรงกระแทกมันต่างกัน แต่ถ้าอัดมันอัดลงไปทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวขอเวลารื้อแป๊บนึง เดี๋ยวอาจจะถ่ายแซมๆให้ดูนิดนึงตอนรื้อแล้วก็ตอนอัดนะครับผม ก็ทำการอัดเฟืองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมให้ดูว่ามันแตกต่างจากของเดิมยังไงนะครับซึ่งในชุดนะครับจะมีมาให้2ตัวแบบที่ผมรีวิวไปตอนแรกเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะนี่ในชุดนะครับจะมีเฟืองตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเฟืองสะพานหรือเปล่าจำไม่ได้เดี๋ยวถ้าเกิดผิดพลาดหรืออะไรเดี๋ยวขึ้นซับไปให้ดูนะว่ามันชื่อเฟืองอะไรนะครับแต่เฟืองตัวที่ให้มาเนี่ยมันจะอยู่กับเฟืองแกนล้อนะครับเราต้องอัดออกนะครับอัดออกเท่านั้นนะแล้วก็อัดใส่แล้วก็ในชุดก็จะแถมเฟือง15อีกตัวหนึ่งมานะครับจะเป็นแบบนี้นะให้ดูฟันมันจะเฉียงนะครับเฉียงแบบนี้แล้วก็อันนี้เฟืองมันอยู่กับเฟืองตัวเล็กนะครับมันใส่ด้วยกันได้ปกตินะ นี่ผมให้ดูมันต่างกันตรงไหนอันนี้คือเฟืองสะพานเดิมนะซึ่งอันใหม่เนี่ยมันจะไล่เบามาให้ในตัวนะครับมันจะบางกว่านะครับดูของเก่าเนี่ยมันจะเฉียงนิดนึงนะครับแต่ของใหม่มันจะเฉียงกว่านะครับแล้วก็เฟืองตัวเล็กก็จะไม่เหมือนกันดู เฟืองตัวเล็กของเก่ามันจะเฉียงน้อยของเก่านะ15ฟันของแต่งของเก่านะครับหรือเฟืองเดิมนะครับมันจะเฉียงน้อยกว่าแต่อันเนี้ยของใหม่ที่มันมาเป็นเฟืองคู่มันจะเฉียงเยอะกว่านะครับเฉียงแบบเฉียงเยอะเลยนะ ดู ซึ่งมันต้องใช้คู่กันนะครับไม่สามารถใช้กับของเดิมได้นะครับไม่งั้นมันจะผุกันนะครับขอทำการประกอบแป๊บนึงนะครับพอดีล้างไว้แล้วยังไม่ได้เป่าปั๊มลมอยู่นะ
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's
โอเคครับก็ทำการติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ทีนี้ผมเจอปัญหานะครับเตือนเพื่อนๆเลยถ้าเพื่อนๆสั่งเฟืองท้ายคู่ไปใช่ไหมเดี๋ยวผมจะย้ำอีกทีหนึ่งถ้าเกิดสั่งอ่ะมันต้องเจียเซ็นเซอร์ความเร็วนะครับมันอยู่ตรงนี้นี่มันอยู่ในชิ้นดำนี่หลังโช้คนะครับซึ่งต้องถอดล้อผมลืมเสือกลืมนะครับเสือกลืมเจียคือง่ายๆอะไรที่ไม่ใช่เฟืองเดี่ยวอ่ะถ้าไปเปลี่ยนตัวอื่นเปลี่ยนเฟืองสะพานเปลี่ยนเฟืองแกนล้ออย่างเงี้ยที่มันเป็นของแต่งมันต้องเจียหมดนะครับเพราะว่าติดโค้ดนะครับติดโค้ดเซ็นเซอร์ความเร็วนะครับเซ็นเซอร์จับความเร็วตรงเรือนเฟืองท้ายนะครับมันต้องเจียนะครับเจียนิดหน่อยเดี๋ยวผมหาภาพตัวอย่างประกอบมาให้ดูว่ามันต้องเจียยังไงนะก็เดี๋ยวอันเนี้ยใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอันนี้เป็น EP ที่เท่าไหร่วะ4ป่ะน่าจะ4ไม่4ก็5นี่แหละ EP ใดสัก EP นึงผมอาจจะเอาไปเจียก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าแก้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาให้ดูว่ามันจะเป็นไงนะมันจะหายไหมแล้วก็เดี๋ยวขึ้นภาพตัวอย่างมาให้ดูว่ามันต้องเจียยังไงนะครับ
Thing.
แต่ถ้าเกิดคนที่มาสั่งผมเนี่ยผมแจ้งไว้อยู่แล้วนะครับว่าเจียเซนเซอร์ความเร็วเฟืองท้ายนะครับหรือเจียยังไงเจียแบบไหนนะครับก็เพื่อนๆได้มีแนวทางนะครับถ้าเกิดสั่งของผมไปผมจะบอกทุกอย่างนะครับบอกสูตรทุกอย่างนะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ดูว่าในสเต็ป60เนี่ยเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับก็อันนี้เป็นเฟืองคู่นะครับเบอร์15 44นะก็อย่างที่ทำให้ดูนะครับเฟืองมันจะไม่เหมือนกันนะครับนี่ของเรามันจะเป็นเกือบตรงนะเฉียงนิดหน่อยสองตัวที่เราเปลี่ยนไปเฟืองตัวเล็กนะครับกับเฟืองสะพานนะประมาณนี้นะคร่าวๆคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็คลิปหน้าเป็นอะไรรอติดตามได้เลยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ